การใช้เครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดแบบเจาะปลายนิ้ว อุปกรณ์ เครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดแบบเจาะปลายนิ้ว แถบตรวจวัดระดับน้ำตาล อุปกรณ์เจาะปลายนิ้วแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง สำลีแอลกอฮอล์ สำลีปราศจากเชื้อ ภาชนะทิ้งเข็ม การเตรียมตัวก่อนการเจาะระดับน้ำตาลปลายนิ้ว หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง สอง เปิดกล่องใส่แถบตรวจ หยิบแถบตรวจออกมา ปิดฝาให้สนิท สาม นำแถบตรวจด้านโลหะ ใส่ที่ช่องเสียบแถบตรวจ สี่ เมื่อสัญลักษณ์แตะเลือดปรากฏขึ้น ให้ทำการเจาะเลือดด้วยอุปกรณ์เจาะเลือด การเจาะควรเลือกนิ้วกลางหรือนิ้วนาง เช็ดด้วยสำลีแอลกอฮอล์ บิดฝาอุปกรณ์เจาะปลายนิ้ว นวดบริเวณปลายนิ้วเล็กน้อย เลือกบริเวณด้านข้างของนิ้ว ใช้อุปกรณ์เจาะปลายนิ้ว เจาะลงบนนิ้ว เมื่อมีเลือดออก ให้ใช้สำลีแห้งปราศจากเชื้อ เช็ดเลือดหยดแรกทิ้งไปก่อน จากนั้นให้นำเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในเลือด โดยนำบริเวณที่มีแถบสีเหลือง แตะหยดเลือด รอประมาณ สี่ วินาที หลังจากนั้นเครื่องจะแสดงผลที่หน้าจอ นำอุปกรณ์เจาะปลายนิ้วและแถบตรวจที่ใช้งานแล้วทิ้งในภาชนะทิ้งเข็มการแปลผลระดับน้ำตาลในเลือดเบื้องต้น ค่าปกติอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หากค่าน้ำตาลสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้มาตรวจยืนยันที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน ข้อควรระวังในการใช้งาน หนึ่ง ไม่ควรใช้ปากกาเจาะเลือดร่วมกับผู้อื่น สอง ไม่ควรบีบเค้นจนเกินไป สาม ไม่ควรใช้สำลีชุ่มแอลกอฮอล์เกินไป สี่ ไม่ควรเจาะเลือดขณะที่แอลกอฮอล์ยังไม่แห้ง การจัดเก็บและการบำรุงรักษาเครื่อง หนึ่ง ทำความสะอาดเครื่องตรวจไม่ให้สกปรก สอง จัดเก็บเครื่องตรวจระดับน้ำตาลในกระเป๋า สาม ปิดฝาแถบตรวจวัดระดับน้ำตาลทันทีหลังเปิดใช้งาน สี่ หากมีสัญลักษณ์ อี เก้า ปรากฏที่หน้าจอ หมายถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ ควรนำกลับมาให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนให้ สัญลักษณ์ที่แจ้งเตือนและการแก้ไขเบื้องต้น ข้อแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง อุณหภูมิห้องไม่ควรเกิน สี่สิบ องศา สอง จัดเก็บอุปกรณ์ในอุณหภูมิที่กำหนด สาม ตรวจสอบวันหมดอายุค่าขวดแถบตรวจ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ โรงพยาบาลนากลาง